สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Subway Surfer คือวันนี้ผมจะมาดูอีเวนต์นะว่ามีอะไรกันบ้างไล่ตั้งแต่ไอ้ข้างบนก่อนไอ้บนสุดนี่เลยบนซ้ายไล่ตั้งแต่อันแรกเลยนะครับแล้วผมก็จะไล่อย่างช้าๆให้คนดูได้ดูนะเพราะว่าผมถ้าผมไปเร็วมาก็จะดูไม่ทันนะไม่ดูทันไม่ดูดูไม่ทันจริงๆนะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมทันไหมไม่ทันถึงไหนละ <laughs> ถึงนี่ใช่ไหมคือสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็เป็นการโปรโมทเล็กๆน้อยๆนะว่าอีเวนต์นี้มีตัวละครไหนกันบ้างรางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่เป็นสเก็ตบอร์ดหรือว่า hoverboard Rolls Rabbit นะครับนี่อ่านให้ถูกต้องต้องทำต้องพูดอย่างนี้นะก็เพราะสิ่งที่ผมทำนี่ก็เพราะโปรโมทนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอย่างเช่นไอ้ตัวละครตัวสุดท้ายนี่นะครับผมอันนี้เป็นตัวละครนะไม่ใช่ skin นะเป็นตัวละครนะกรอกอ่านยากจังวะมันมันอะไรกันแน่วะเนี่ย
George.
จอร์จ
มันชื่อจอร์ดครับทุกคนกอดอะไรล่ะ <laughs> ช่างมาแล้วกันนะครับอ่าอีเวนต์อันนี้ tag team อืมดู tag team ทีมยังเล่นไม่ถึงนะครับขี้เกียจเล่นนะครับเอ่อเพื่อนชวนชวนเล่น อาร์ วี นะก็เลยออกก่อนนะครับตอนนี้อีเวนต์วันพฤหัสบดีอันนี้ผมว่าผมต้องซื้อตัวนี้ให้ได้ครับไม่งั้นเราจะพลาดเหมือนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากเก้าสิบเก้าบาทตรงนี้เป็นแสนหนึ่งตรงนี้ผมจะซื้อทันทีเลยนะครับ <laughs> มีตัวไหนอีกบ้างให้ซื้อมีเพิ่มเติมไหมไม่มีนะครับน่าสนใจโอ้ฟรีฟรีฟรีมันฟรีตรงไหนมันฟรีตรงไหนอ๋อเติมได้ได้ฟรีของเป็นของแถมเหมือนกันนั่นแหละครับเรามาดูทางกล่องจดหมายบ้างนะครับอัปเดตเนี่ยอัปเดตเขาจะมีรางวัลเหล่านี้มาให้นะครับมาดูทางฝั่งขวากันบ้างดีกว่านะครับนี่มีอะไรเอ่ย Oxford Crew Oxford Crew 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 มันอ่านยากจังวะอะไรเนี่ยรับรวมสามแล้วก็ชุดเต็มในดูโอ้ได้ตัวละครบันนี่แล้วก็เจมี่แล้วก็บวก skin นะครับแล้วก็ได้เขาสเก็ตบอร์ดบันนี่แล้วก็ได้กุญแจยี่สิบสเก็ตบอร์ดสิบแล้วก็เฮสอะไรสตาร์ทหรือเปล่า <laughs> ลืมนะครับผมเล่นผมก็ลืมนะครับมาดูข้างข้างล่างกันดีกว่าอันนี้พวกเติมนะครับพวกทางขวาสุดท้ายก็มาดู shop กันบ้างแล้วมีอะไรให้ shop บ้างนะอันนี้คือน่าจะเป็นถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่เป็นตำนานตำนานจริงๆนะไอเนี้ย คือมันตั้งตั้งแต่ผมอยู่ป สี่ ป ห้า ป สี่ดิเออผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วตั้งแต่อยู่ป สี่นะครับ ย้อนไปประมาณกี่ปีที่แล้วว่าตอนนั้นอายุสิบตอนนี้อายุอายุแปด น่าจะแปดปีที่แล้วนะ นี่แล้วข้างล่างก็มี นี่ อันนี้คือ โอ ดัสตี้ ดัสตี้เฉยๆ หกหมื่นน่าซื้อนะแต่ว่าเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่า ส่วนมากผมจะเก็บไว้ซื้อตัวละครนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กับ นี่สเก็ตบอร์ดแล้วไม่ค่อยได้ซื้อสเก็ตบอร์ดส่วนมากจะเป็นเน้นตัวละคร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ